ร้านอาหารที่ใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะในการปรุงอาหาร เสิร์ฟอาหาร และเครื่องดื่มทุกขั้นตอน เริ่มเปิดทดลองให้บริการแล้วที่เมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง นับเป็นร้านอาหารหุ่นยนต์แห่งแรกของมณฑลเจ้อเจียง ที่เริ่มใช้บริการหุ่นยนต์ AI ให้บริการครบวงจรอย่างเป็นทางการ หุ่นยนต์ปรุงอาหารกำลังทำเมนูยอดนิยมอย่างไก่สามถ้วย โดยทำงานตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ หุ่นยนต์จะใส่วัตถุดิบและเครื่องปรุงลงในกระทะ ใช้แขนกลผัด และปรับรสชาติแบบอัตโนมัติ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที อาหารจานร้อนก็พร้อมเสิร์ฟ
味道还好，
ลูกค้ากล่าวว่าอาหารรสชาติดีและถูกปาก
比较符合我口味。如果稍微嫩一点嘛更好。
หากเนื้อสัมผัสนุ่มกว่านี้อีกนิดก็จะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
画片里面那个机器人
ขณะที่อีกคนบอกว่าประสบการณ์ในร้านทำให้นึกถึงตอนเด็กๆที่เคยเห็นหุ่นยนต์ทำอาหารในการ์ตูน
给我们做菜，那么在现在感觉就像是小时候的梦想到了现实一样。
วันนี้เหมือนความฝันในวัยเด็กกลายเป็นจริง พนักงานระบุว่าหุ่นยนต์ปรุงอาหารมีเมนูในระบบมากกว่า100รายการ เน้นอาหารสไตล์หางโจว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องรสชาติอ่อน สด และละเมียดละไม นอกจากนี้ทีมงานยังพัฒนาออกแบบเมนูพิเศษตามฤดูกาล 24 รายการ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก 24 ฤดูกาลตามปฏิทินสุริยคติจีน นอกจากนี้หุ่นยนต์ยังสามารถปรุงบะหมี่ได้พร้อมกันถึง 3 ชนิด ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีต่อ 1 คำสั่ง ขณะนี้ทางร้านมีหุ่นยนต์มากกว่า 10 ตัว ทำหน้าที่ปรุงอาหาร ทำเส้น ชงกาแฟ และทำความสะอาดพื้น ดูแลกระบวนการตั้งแต่การเตรียมอาหาร การเสิร์ฟ ไปจนถึงการทำความสะอาดอย่างครบวงจร